สวัสดีครับผมจีเอ็มสามวันนี้เราอยู่ที่เกมมายคราฟเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า นะ เอาล่ะ ก็มาดูกันว่า เรากำลังจะปลูกต้นไม้ ปลูกทำไม เดี๋ยวดูกัน ก่อนอื่นเลย หนึ่ง สอง สาม ประมาณสักสาม โอเค แล้วก็ปลูกอีกต้นหนึ่งใกล้ๆกัน โอเค ตอนนี้เรามีสองต้นไม้แล้วนะ แล้วก็เดินมาตรงนี้ อ่า แล้วเราก็ทำการคราฟนะ เอ่อ ก่อนอื่นเลยเราต้องใช้เชือกนะทุกคน ใช้ไม้ แล้วก็ใช้ขนแกะ นี่ครับ เราก็จะได้เปนอนมา นี่ หมอนี่สามารถโหลด เขาเรียกอะไรนะ สามารถโหลด เอ้ย สามารถคราฟเตียงนอนได้ เออ โหลดอะไรล่ะ เออ ให้ตายสิ ทีนี้เราก็เอาไปแปะได้เลยนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นไปไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีฮุกด้วยนะ อ่า ขั้นตอนทำฮุกก่อน ขั้นตอนทำฮุกก็ใช้เหล็กนะทุกคน เหล็กกับเชือก โอเค เหล็กกับเชือก ทำไงเลยวะ แป๊บนึง ขอดูกัน <laughs> ลืม เชือกสามอันข้างบน แล้วก็ข้างล่างหนึ่งอัน แล้วก็เหล็กอยู่ตรงกลาง โอเค เชือกสามอันข้างบน ข้างล่าง เหล็กหนึ่งอัน อ้าว เราก็จะได้ เอ่อ เชือก เขา เขา เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกเหล็ก เออ ที่ ที่แบบว่าที่ตอกต้นไม้อะไร โอเค นี่เห็นไหม แล้วเราก็วางเปลงไปได้เลย เอ๊ะ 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 หนึ่ง สอง สาม โอเค ผิด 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 ทุกๆการ เขาเรียกอะไร ทุกๆการ ทุกๆการทดลองจะมีความผิดพลาดหนึ่งครั้งเสมอทุกคน อย่าคิดมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค สี่ใช่ป่ะ ห้า อันนี้น่าจะตรงนี้นะทุกคนอะ โอเค ห้า โอเค ไถออก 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 ทำไมมันไม่ทำต้นไม้สูงๆให้เราวะ ทุกคนว่าปะ อ่ะ ประมาณนี้ เอาหญ้าออกด้วย เดี๋ยววางไม่ได้ นี่ โอเค สวยงาม เราก็จะได้เตียงแล้วทุกคนเห็นไหม มันใช้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องนะ ห้ามมีอะไรวางไว้สี่ช่องเลย เราจะได้เปลมา อ่ะ แล้วเราก็สามารถนอนได้ <laughs> หลับไปเลยเหรอ หลับไปเลยเหรอ จริงเหรอ อีซี่อย่างนี้เลยเหรอ นี่พอหลับกลางวันเสร็จ นี่เห็นไหม แล้วมันก็จะเริ่มมืดแล้วครับ บางคนสำหรับคนที่แบบว่าขี้เกียจใช้ชีวิตตอนกลางกลางวันอะไรประมาณนี้นะทุกคน สำหรับคนที่เบื่อเตียงสีขาว แล้วเปลี่ยนสีได้ นี่เห็นไหม สีม่วง สีเขียวก็ได้ โอเค อะไรประมาณนี้เลย อ่า มีหลายสีนะทุกคน นี่เห็นไหม มีสีชมพู สีฟ้า สีเหลืองด้วย นี่เห็นไหม สีเหลืองก็ค้ามมาแล้วก่อนหน้านี้ มาดูกันว่าสีอื่นจะเป็นยังไง นี่ครับ สีฟ้าเป็นประมาณนี้ สีเขียว ประมาณนี้ โอ้โห โคตรกลมกลืนกับต้นไม้อะ สีเขียวอะ เนาะ สีชมพู ออกม่วงนิดนึง และก็สี เออ ออกฟ้าฟ้าคำครามอะไรอย่างงี้ นะ อ่ะ แล้วก็มีสีนี้ โอเค แล้วนอนก่อน <laughs> นอนอีกแล้วเหรอ ก็มันมีอีกเตียงนึงอะดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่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 พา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 ไปนอนอีกเตียงหนึ่งดีกว่านี่ครับเตียงที่สามารถลอยอยู่บนต้นไม้ได้นะสำหรับใครที่แบบว่า ไม่ชอบนอนพื้นแบบเมื่อกี้ชอบแบบล้ำๆนอนอยู่บนต้นไม้เท่ๆนี่เห็นไหมไม่มีอะไรมาขวางกั้นเลยทุกคนดูดิ ลอยอยู่บนต้นไม้โดดๆแล้วเราก็นอนแบบเนี้ย easy easy ได้เลย ว้าว หลับไปเห็นไหมตื่นมา สบายสบายฉันตื่นมาบนต้นไม้นอนอยู่บนต้นไม้ก็ได้ส่วนวิธีการทำเปลอยฟ้านั่นหรอเอ่อนี่ทำเปใช้ขนแกะสามอันจบจบเลยแบบ easy นะทุกคนนะแล้วก็มีสีให้เปลี่ยนได้นี่โอเค เอามาดูกันนี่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 ประมาณนี้ก็กลายเป็นสีฟ้าได้เลยทุกคนอ่าสมมติเราอยากนอนตรงนี้ เห็นไหมก็วางบนเตียงวางบนพื้นก็ได้วางตรงไหนก็ได้ที่อยากวางอ่ะ ก็ได้หมดเลยอะไรประมาณนี้นะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็เนี่ยเห็นไหมอะไรประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างมีแค่นี้แหละนะทุกคนผมเห็นว่ามอสเป็นเปผมชอบนอนเปอยู่แล้วไงเออก็มาเห็นมอสมันเปมาก็เลยมาเล่นให้ดูนะสำหรับใครที่สนใจก็ไปหาโหลดกันได้นะชื่อมอสอะไรเงี้ยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายผมเจอกันบ๊ายบายจุ๊บ